สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉัน อาร์ ซี ดี วิมุกดาภูทับทิมค่ะ
ผม RCD ชายแดนภูทับทิม เอเจนซี่ของเรามีสินค้ามากมาย เรียนเชิญสมาชิกทุกท่านเข้ามาใช้บริการ
เมื่อก่อนผมเป็นลูกจ้าง เช้าไปตอกบัตร เย็นตอกบัตร เช้าตอกบัตร เย็นตอกบัตร นั่นคือทำงาน กินเงินเดือนนะครับ นั่นคือของเถ้าแก่ แม่นก่อน มันยังไม่ใช่ของเรานะครับ แต่วันนี้หลายท่านโชคดี เราได้เป็นหุ้นส่วนกับซูเลียน ดีไหมครับ
โลกใบนี้กล้าจ่ายค่าตอบแทนมหาศาลให้กับคนที่เป็นมืออาชีพ ถ้าวันหนึ่งคุณถูกยกย่องว่าคุณคือสุดยอดของมืออาชีพในธุรกิจซูเลียน คุณได้เท่าไหร่คุณคิดดู คุณอย่าไปอ่อนข้อ อย่าไปอ่อนแอ อย่าไปคิดลบกับอาชีพนี้
ถ้าผมมีวาสนาบุญ คนที่นั่งฟังอยู่นี้สักไม่เกินห้าคน มีชีวิตเหมือนผมมีรายได้เดือนหนึ่งสักสองสามแสนบาทเอาไหมครับ มันได้แค่ห้าคนนั่นเอง ผมจะคัดเลือกแค่ห้าคนต่อครั้งนั่นเองที่ผมมาบรรยายนะครับ ใครอยากเป็น อาร์ ซี ดี ขอแค่ห้าคนยกมือครับ ห้าคน แล้วพบกันที่ อาร์ ซี ดี ครับสวัสดีครับ
พัฒนาตัวเองเสริมทักษะ เติมความรู้คนไหนที่เขาประสบผลสำเร็จไปฟังเขาดูไปเรียนแบบเขาดูนะครับเอ๊ะแล้วเขาทำยังไงคนล้มเหลวอ๋อเขาทำแบบนี้เขาล้มเหลวเขากินเหล้าเขาสูบบุหรี่เขาเล่นการพนันเขาทำสิ่งเสพติดอ๋อเขาจึงล้มเหลวเขาจึงไม่มีชีวิตที่ดีขึ้นเราก็จะไม่ทำเพราะฉะนั้นคุณครับสามท่านที่คิดขึ้นมาบนเวทีนั่นคือบทเรียนและก็ประสบการณ์ของคนที่ประสบผลสำเร็จ ดังนั้นคุณต้องถามเขาว่าเขาทำไงจนเขารวยเขาทำยังไงเขาสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต่างไม่มีใครคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด ดังนั้นเราจำเป็นมากที่ต้องพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งยิ่งใหญ่มีความรู้แล้วก็เป็นที่ยอมรับของคนมากมาย